ครับ
สวัสดีครับ วันนี้หนูไปเที่ยว ที่
ที่ไหนคะ เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ด
และหนูต้องนั่งเรือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวตกน้ำ
โอเค แล้วหนูนั่งเรือไปกับใครบ้างคะ
ไปกับแม่กับป๊าป๊าไม่ใช่หนูไปกับเฮียไปกับหนูเบลไปกับป๊าป๊า
แล้วนี่หนูทำอะไรเอ่ย
หนูตอนนี้หนูหิวน้ำไงเพราะว่าหนูหิวหนูไม่ได้กินน้ำมาเพราะว่าเฮียจะปั้น ครับเพราะว่าเฮียจะ หนูจะดูเพราะว่าหนูไม่ทำเพราะว่าหนูจะกินเองเพราะว่าหนู
เหรอ แล้วนี่หนูทำอะไร หนูรออาเฮียปั้นเหรอคะ
ใช่หนูรอเฮียปั้น
หรอ แล้วอาเฮียปั้นสวยไหม
สวย
หรอ แล้วหนูเบลไม่อยากปั้นบ้างเหรอคะ
ไม่อยากแต่ว่าหนูอยากจะกินเลยเพราะว่าหนูหิวเพราะว่าหนูจะซื้อขนม
แล้วนี่ใช่ขนมที่หนูอยากซื้อไหมคะ
ไม่เพราะว่าหนูจะซื้อขนมตรงนู้น
ตรงท่าเรือใช่ไหมคะ
ใช่ท่าเรือ
และนี่อะไรคะเนี่ย
เพราะว่า อะไรอ่ะ
บรรยากาศรอบๆเกาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาก็ขี่จักรยานกันแล้วนี่อะไรคะ
ซื้อของเล่นแล้วก็ใส่ตังแล้วก็อยากเอาอะไรแล้วก็ขึ้นเรือ
แล้วก็กลับเลยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ
ใช่ สนุกเพราะ